สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่อง YSNDP กันแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมาลงดันใหม่กันนะครับผมเป็นดันของ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น นกพลังช้างไหมตัวเนี้ยหรือว่านกอะไรอะตัวอื่นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะไอ้ตัวเนี้ย ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือมันเป็นแบบว่าเหมือนดันวาเลนไทน์เนาะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ดันวาเลนไทน์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกกันอ่ะเพราะว่ามันก็แบบใกล้วันวาเลนไทน์แล้วไงวันที่14กุมภาใช่ไหมอ่ะวันนี้ก็วันที่9ไงใช่ไหมก็ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวนะครับก็ใกล้วาเลนไทน์แล้วนะครับก็มันก็เลยเอาดันคู่รักมาเลยอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับโอเคสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือถุงมือเทคนะครับแล้วก็ sleeping pod นะครับแล้วก็เป็น sniper นะครับแล้วก็มีตัวของหมวกเทคนั่นเองนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะโอเคแต่ว่าก่อนที่จะเข้าคลิปมาทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าผมเตรียมอะไรไปบ้างเนาะวันนี้เนาะวันนี้ก็เป็นดันง่ายๆนะครับดันระดับ easy นะวันนี้เพราะว่ามือใหม่เนี่ยผมถ้าเกิดดันระดับ easy อย่างเงี้ยเพราะว่ามือใหม่ยังไงก็ควรลงนะครับเพราะว่ามันง่ายน่าจะง่ายจริงๆแหละเพราะว่านะครับ โอเคเรามาอยู่ตรงนี้นะครับรอสักครู่หนึ่ง ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บให้เราทำการไปเอากุญแจก่อนนะครับกุญแจจะอยู่ช่วงข้างบนนะครับให้เดี๋ยวผมจะพาไปห้องของ ตัวอะไรนะมันชื่อว่า ห้องของเจ้าบอนโต้ก่อนนะครับวันนี้มีดันมีบอนโต้เลยนะ กับดักน้อยมากนะครับท่านผู้ชมกับดักที่ยากๆสุดในด่านนี้น่าจะเป็นกับดักกระโดดนะ โอเคนะครับนี่ก็คือดันบอนโต้นะครับ นี่นะครับด่านบอนโต้ โอเค บอนโต้ก็ไม่มีอะไรครับผมหยิบปืนมาแล้วก็ ยิงไปเลยครับแต่บอนโต้ตัวนี้ตัวเล็กนะ นี่ครับบอนโต้ตัวเล็กนะครับ มีกี่ตัววะเนี่ยน่าจะตัวเดียวนะโอ้โหดูดิ โอ้โหโอ้โห แต่ถ้าเกิดใครอยากจับนะเราน่าจะเอาออกไปแล้วเขาน่าจะกลายเป็นตัวใหญ่นะดูดิโอ้โห วิ่งติดกรงให้มาวิ่งติดโครงกระดูกดีกว่านะ นี่ครับผมนี่เนี่ยมันบั๊กครับผมเนี่ยเห็นไหมมีแค่ตัวเดียวนะครับผมเนี่ยน่าจะบั๊กนะใครอยากได้บอนโต้ก็ มากดเอาได้นะครับนี่นะครับบอนโต้แล้วก็กด take all นะครับนี่นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นรูปกุญแจล็อกนั่นเองนะครับโอเคก็จบไปแล้วนะครับผมเป็นดันแรกนะในห้องนี้ไม่มีอะไรนะครับในห้องนี้ไม่มีอะไรให้เราเดินลงไปตรงนี้นะครับนี่สุดนี้เลยนะ นี่นะครับผมยังไม่มีกับดักนะทุกคนอ๋อนี่นะครับผมก็ดันนี้ก็เป็นดันง่ายๆนะครับผมใครอยากมาใครอยาก เขาเรียกอะไรอะใครอยากทำแบบมาเก็บของ element นะครับดันนี้ง่ายๆนี่ไงเนี่ยตัวนี้เห็นไหมเนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ยนกพลังช้างนะ อ้าวเขาวิ่งหนีเราไปแล้วช่าง <laughs> ก็วันนี้ก็เป็นดันของเขานะครับผมดันคู่รักนะโอเคเราก็เดินตามทางมาเลยนะครับผม นี่นะครับผมเราจะไปเอาของแต่ว่าด้านนี้ดีนะของเทคหลักอยู่แบบไกลด้านนี้มียูนิคอร์นนะท่านผู้ชมเนี่ย ใครอยากได้ยูนิคอร์นนะผมลืมบอกไปนะครับว่าด้านนี้มียูนิคอร์นนะถ้าเกิดการที่อยากจับก็ยิงครับผมยิงเสร็จแล้วก็ แล้วก็กดเปิดแล้วก็กด take all นะครับเนี่ยได้ไหมเราจะได้ยูนิคอร์นมาหนึ่งตัวใช่ผมลืมบอกว่าด้านนี้มียูนิคอร์นนะแต่ใช่ ก็คือเข้ามาผมก็ลืมบอกไงใช่นะครับโอเคครับผมนี่น่าจะเป็นของเทคหลักนะครับ โอเคนี่นะครับผมน่าจะเป็นของเทคหลักนะ ใช่ไหมนี่นะครับผมเป็นของเทคหลักอยู่จุดนี้นะครับผมนี่นะครับผมเทคหลักเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปเอากุญแจเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะอันนี้ผมได้เป็นsleeping pod มานะครับมันอยู่ไหนแล้ววะ sleeping pod นะครับ อ้าวไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ <laughs> มันอยู่หน้านี้นี่วะ โอเคครับผมงั้นผมขออนุญาตตัดภาพไปเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมไปกันเลยโอเคครับผมท่านผู้ชมตรงนี้เป็นจุดโดดนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นจุดโดดด้วยนะทุกคนก็อย่าเพิ่งเดินเร็วเกินไปนะดูดีๆนะครับว่ามันเป็นจุดโดดนะ โอเคนะครับจุดโดดผมก็สอนไปแล้วใช่ไหมว่าโดดยังไงใช่ไหมทุกคนน่าจะดูผมน่าจะโดดไปแล้วแหละโอเคก็เล็งที่เดิมนะครับผมเล็งตรงนั้นนะเห็นไหมบริเวณตรงนั้นนะครับแล้วก็วิ่งไปกดกระโดดนะครับปุ๊บนี่มันก็อยู่ตรงนี้แล้วเราก็วิ่งมาประมาณบริเวณนี้ นะครับผมแล้วก็ กระโดดไปเลยนะครับผมบริเวณตรงนั้นนะแล้วก็กระโดดปุ๊บจุบแค่นี้นะครับผมไม่มีปัญหาแน่นอน โอเคแล้วก็มีใบเลื่อยนะครับถามว่าทำไมต้องมาทางนี้ด้วยทางนี้เป็นทางที่มีกุญแจนะครับผม โอเคขวานป้ายโอเค โอเคครับแค่นี้ครับผมจบแล้วนะมันก็มีกับดักอยู่แค่นี้นะครับผมมันก็เล็กๆน้อยๆนะโอเคเดี๋ยวเดินตามทางนี้มาเลยนะครับผมเราก็จะเจอแล้ว โอเคนะครับผมอันนี้มีอะไรไหมเนี่ยไม่น่าจะมีแถบวอลนะครับผม ถ้าที่จำไม่ผิดน่าจะไม่มีนะโอเคเลี้ยวทางนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็ จะเจอห้องโล่งๆตรงนี้มีกุญแจให้นะครับตรงนี้ โอเคนะครับผมตรงนี้นะครับผมเป็นจุดกุญแจนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับทำการกลับไปที่จุดเกิดแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับโอเคครับไปกันเลยโอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่ที่จุดเกิดแล้วนะครับเราก็จะต้องเลี้ยวทางขวานะครับเพื่อที่จะลงไปเอาของพรีเมียมนั่นเองนะครับผมก็จะเจอจุดโดดอีกแล้วนั่นเองนะครับ จุดโดดค่อนข้างที่เยอะนะดันนี้นะครับผมโอเคก็เล็งที่เดิมครับแล้วก็กระโดดไปเลยปึ๊บก็แค่นี้นะครับผม โอเครอจังหวะแล้วก็ไป โอเคนะครับผมไม่มีปีกแมงปอเราก็สบายสบายนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะ ไปไหนต่อเฮ้ยโอ้โหเขาตกใจเรา โอเคเราก็เดินลงมาทางนี้นะครับผมมาทางนี้ได้เลยนะครับไม่มีแทบจะไม่มีกับดักเลยอ่ะ ด้านนี้ดีนะสำหรับมือใหม่นะครับผมก็ลองมาหัดลงกันแล้วกันนะครับผม อ้าวอันนี้ห้องของอะไรอ่ะแมมมอสแมมมอสห้องของแมมมอส ดันเข้ามาลืมอันนี้ไงลืมอันนี้นะครับผมลืมอันนี้ลืมว่าเจอตัวอะไรนะครับ แต่ว่าห้องนี้นะครับยิ่งอยู่นานยิ่งร้อนนั่นเองนะครับผมนะ โอเคเราก็ไม่ต้องกลัวครับโอเคครับผมขออนุญาตตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนที่เราเคลียร์เสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินตามทางนี้มาเลยนะ เห็นไหมมันจะมีทางบอกอยู่แล้วนะครับ ผมเดินไปสุดตรงนั้นเลยนะครับ ผมว่ามันตรงนั้นมันเป็นของพรีเมียมนั่นเองนะครับผมแทบจะไม่มีกับดักเลยนะท่านผู้ชมอาจจะมีใบเลื่อยบ้าง แต่ว่าผมไม่แน่ใจไงว่า ว่ามันจะมีใบเลื่อยตรงไหนนะครับผม ใบเลื่อยอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนที่ไงที่ผมเอ้ยเจอยูนิคอร์นครับท่านผู้ชมเฮ้ยผมเจอ2ตัวเลยนี่ครับผมนี่มีอึเขานะตรงนี้แปลว่ายูนิคอร์นต้องอยู่แถวนี้นะครับนี่ไงเห็นไหมโอ้โหผมเจอผมโชคดีเลยอ่ะบอกแล้วผมเป็นเจ้าแห่งยูนิคอร์นนะ โอเคครับผมก็เนี่ยเจ้าแห่งยูนิคอร์นจะเจอยูนิคอร์น2ตัวนะครับโอ้โหนี่เวล7นะครับผมค่อนข้างที่จะน้อยนะโอเคครับผมเราดูอึเขาก็ได้นะดูอึเขาอย่างเงี้ยเพราะว่าอึเขาก็จะแบบว่าเราก็จะรู้ไงว่าถ้ามีอึตรงนี้แปลว่าต้องมียูนิคอร์นนั่นเองนะครับใครอยากได้ยูนิคอร์นก็ลงมาจับเอานะครับผมนี่นะครับผมเป็นของพรีเมียมชิ้นแรกนั่นเองนะครับโอเคครับงั้นเราจะตัดภาพไปตอนที่กลับไปจุดเกิดอีกครั้งแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานั่นเองนะครับโอเคครับไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดเกิดแล้วนะครับโอเคนะแต่เราก็จะเดินไปทางซ้ายมือนะครับผมของแผนที่เนาะโอเคเราก็จะเดินมาทางนี้นะครับผมจุดเดิดเอ้ยจุดเกิดอะไรจุด จุดอันนี้นะครับจุดโดดนะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ด่านนี้ประมาณ 3-4 ที่ได้นะครับผมก็เยอะนะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะมากับผมผมก็บอกสูตรการโดดอยู่แล้วครับง่ายๆเนาะไม่มีปีกแมงปอเราก็ผ่านได้ฉลุยครับผมโอเค แล้วเราก็จะเดินมาทางนี้นะครับผมก็จะพาไปเลยนะครับผมเดี๋ยวกันนะโอเคเราจะต้องเลี้ยวทางขวามือของแผนที่ใช่ไหม ใช่ป่าวะเดี๋ยวก่อนนะ โอเคเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน ใช่ใช่ใช่แล้วก็เดินลงเป็นขั้นบันไดนะครับเดินลงไปเรื่อยๆเลยนะกันนะครับโอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอ้ยอันนี้มีผิดทางผิดทางผิดทาง <laughs> อะไรนี่ขนาดบอกว่าเดินลงเป็นขั้นบันไดนะครับยังไปผิดทางเลยโอเค แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ยังไม่เจอยูนิคอร์นอ่ะสามารถแบบว่าเราสามารถแบบหายูนิคอร์นก่อนออกจากดันได้นะครับเพราะว่า ยูนิคอร์นเนี่ยมันน่าจะอยู่ในดันนี่แหละครับผมถ้าไม่เจอในตามทางที่เราเดินมันคงจะอยู่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองเดินไปดูแล้วกันนะครับแต่ว่าส่วนมากมันก็น่าจะเจอแหละนี่ผมเจอมา2ตัวแล้วไงถ้าเกิดใครอยากได้ไม่อยากตามหาแบบข้างนอกดันอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ได้นะครับผม อันนี้ไม่ใช่โอเค อันนี้มีแถบ wall หรือเปล่าไม่น่ามีนะผมว่าดันแบบนี้ไม่น่ามีนะครับอ่ะโอเคครับผมห้องนี้น่าจะเป็นห้องของคุณโดโด้นะครับผมอ่ะโดโด้ลด speed นะครับ เขาน่าจะวิ่งหนีเราไหมผมถ้าจำไม่ผิดอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวดูก่อนนะเขาจะวิ่งใส่ไหมอ๋อวิ่งใส่นะครับผมโอเคงั้นผมขออนุญาตตัดภาพเลยนะทุกคนน่าจะเคลียร์ได้อยู่แล้วนะครับผม ไม่ต้องใช้ธนูแบบผมก็ได้นะใช้อะไรนะใช้ดาบก็ได้นะครับเพราะว่าธนูเนี่ยมันไอเนี่ยของผมมันดีกว่านะมันแรงกว่านะครับผมผมขี้เกียจเดินนั่นแหละเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะเดินช้านะไอ้ด่านนี้นะครับเอ้ยข้างหลังมา โอเคโอเคโอเคครับผมขออนุญาตตัดภาพเลยนะครับผมโอเคครับไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เคลียร์ห้องโดโดเสร็จแล้วนะครับก็เปิดห้องกุญแจนี้ไปเลยนะครับผม โอเคนี่นะครับผมก็เปิดมาแล้วนะครับแล้วก็เดินตรงมาเลยนะครับจริงๆมันไม่มีอะไรนะครับต่อไปก็เนี่ยเดินขึ้นไปทางนี้ครับสุดไปเลยนะโอเคนะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วอ่ะเพราะว่าโอเคเดินเลยเดินเลย <laughs> โอเคก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับเพราะว่าห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายแล้วนะครับอ่ะท่านผู้ชมลองเดาซิว่าวันนี้เราจะเจอบอสอะไร วันนั้นก็มีคนเดาถูกนะครับว่าเจอด้วงนะวันนี้ลองดูซิว่ามันจะมีคนเดาถูกกี่คนนะครับว่าเราจะเจอ กับบอสตัวอะไรนั่นเองนะครับผมนะโอเค แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องของคุณคาโน่นะฮะ คาโน่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับผมโอเคเดี๋ยว อยู่ไหนอะคาโน่เราไม่เคยเจอคาโน่กันเลยใช่ไหมอุ้ยตัวเล็กนิดเดียวเอง อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ใช้ดาบฟันดีกว่า <laughs> ผมรู้สึกใช้ดาบฟันดีกว่านี่ไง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 โอเคครับผมขออนุญาตตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เคลียร์กับห้องของคาโน่เสร็จแล้วนะครับก็ง่ายๆนะครับผมดันนี้เป็นดัน easy จริงๆนะโอเคเราก็จะมาเอาของพรีเมียมไม่ใช่ของพรีเมียมของพรีเมียมอีกที่หนึ่งอันนี้คือของเทคลองนั่นเองนะครับดูที่ว่าจะได้อะไร โอ้อันนี้ผมได้มันเป็นรั้วนะครับรั้วเทคนะครับโอเคนี่นะครับผมเป็นจุดของ เทคลองนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปอีกที่หนึ่งนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับมันก็อยู่ประมาณในห้องเดียวกันหมดเลยนะครับของพรีเมียมนะอันนี้ของพรีเมียมชิ้นที่2นะครับด้านนี้มีของพรีเมียม2ชิ้นนะ โอเคผมได้เป็นที่นั่งเบรดที่นั่งมานั่งยาวนะครับโอเคตรงนี้นะครับผมเป็นของพรีเมียมชิ้นที่2นั่นเองนะครับ จุดบอสก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับผมจุดบอสก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ในห้องคาโน่นะครับห้องสุดท้ายแล้วนี่นะครับผมโอเคนี่นะ ตรงนี้นะครับผมเป็นของ จุดบอสนั่นเองนะครับ โอเคครับผมนะทุกคนลองทายซิว่าวันนี้เราจะเจอกับบอสตัวอะไรครับ ลองทายเล่นๆกันเล่นๆกันนะครับโอเคครับผมโอเคเอ้ยผมลืมบอกไปเลยใช่ไหมโอเคผมยังไม่ได้บอกนะครับต้นคลิปลืมบอกโอเคนี่นะครับผมเป็นแผนที่ dungeon ของดันนี้นั่นเองนะครับโอเคผมลืมบอกนะ ว่าผมนี่นะครับว่ามีแผนที่ dungeon นะครับนี่นะครับผมก็แคปหน้านี้ไว้นะครับจะได้ไม่ต้อง จะได้แบบว่ารู้ว่าจุดตรงไหนเป็นจุดเป็นจุดโดดเป็นกับดักอะไรตรงนี้นะครับโอเคแคปไปได้เลยนะครับตรงนี้นะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราก็ดูของให้เรียบร้อยนะครับว่าเราเตรียมของเราแผนที่ออกนะครับแล้วก็เอาเป็นตัว ไม่ต้องเอาแผนที่เอาปืนมา2อันก็ได้งั้นเดี๋ยวเผื่อแบบขี้เกียจสลับนะครับโอเคเอาน้ำไปน้ำเปลี่ยนใหม่ด้วย กินไปเลยครับผมยาตีแรงนะครับผมกินไปเลยแล้วก็ drop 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 โอเค โอเคครับผมคงไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวดูชุดเกราะดิชุดเกราะพอไหวนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มลุยบอสกันดีกว่าอ้าวลืมยืนนี่โอเคครับผมไปเจอกับอะไรเอ่ย แต่แน่อ้าวดันแบบนี้ทุกคนรู้แน่เลยเจอกับอะไรเจอกับเจ้าลิงยักษ์อีกแล้วฮะ <laughs> ลิงยักษ์นี่เจอบ่อยนะนี่ครับเขาจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านี่ไงนี่ไง โอเคโอเคนี่ครับเขาอยู่ตรงนี้เอาเรียกลูกน้องมาเลยว่ะเรียกลูกน้องมาเลยว่ะดูดิดูดิ โอเคโอเค เรียกลูกน้องมาเรียกลูกน้องมา ลูกน้องเขาอ่ะเราสามารถอันนี้ได้นะทุกคนเขาเรียกอะไรอ่ะเราสามารถตีเขาให้สลบได้นะหมายถึงเราตีลูกน้องเขาอ่ะให้สลบได้แล้วหลังจากนั้นอ่ะเขาจะเรียกลูกน้องมาครับมันจะเรียกไม่ได้เนาะเฮ้ยหรือว่าเรียกได้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมไม่เคยลองนะแต่ว่า อุ้ยอะไรอ่ะใครมาโอ้โหลืมดูแย่แล้ว ท่านผู้ชมผมลืมดูอ่ะ มันมีลิงจ่อน้อยมันมีลิงจ่อน้อยด้วยโอ้โหแล้วมันขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย โอ้โหใจเย็นดิพวกเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมคือมันเป็นอย่างนี้แหละมันความยากมันไม่ได้อยู่ที่ลิงยักษ์แล้วครับ ความยากมันอยู่ที่ไอ้ลูกกระจอกมันเนี่ยแหละมันไอ้ลูกน้องมันเนี่ยนะครับผมค่อนข้างที่จะ กวนเลยนะโอเควิ่งมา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  วิ่งมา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 เราวิ่งใส่เลยก็ได้นะจริงๆเนี่ยวิ่งอ้อมหินตรงนี้ก็ได้นะไม่จำเป็นต้องไปยืนตรงนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าตรงนั้นมันสะดวกแล้วมันง่ายกว่าไงครับนะครับอ้าวเฮ้ยยิงโดนตัวเล็กเฉย โอเคนะครับผมโอเคก็ตัวนี้มันเราก็เคยผ่านมันมาแล้วแหละมันก็คงง่ายๆนะทุกคน โอเคเอ้ยขึ้นไม่ได้เดี๋ยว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  อย่าเพิ่ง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  โอเควนอีกครับวนไปเรื่อยๆนะทุกคนวนไปเรื่อยๆนะครับโอเคนี่ครับอยู่ตรงนี้โอเค ตรงนี้ละ เดี๋ยวลูกน้องมันจะปาอึใส่เราอะดิเนี่ย โอเคเราหลบหน่อยเราหลบหน่อย เราหลบหน่อยเราหลบหน่อยโอเคโอเคโอเค เราหลบหน่อยนะครับผมหลบหน่อยหลบหน่อย เฮ้ยตัวเล็กยาเป็นไงหลบตัวเล็กได้นะครับหลบอึตัวเล็กได้โอเควิ่ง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 โอเค โอเคโอเค โอเคเดี๋ยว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 ลูกน้องมันจะขึ้นมาเดี๋ยว ลูกน้องมันชอบขึ้นมาได้ไง โอเคก็โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โหแล้วมันหนืดจัดเลยไงผมไม่ได้กลัวว่าผมจะสลบหรืออะไรนะแต่ว่าผมกลัวว่ามันไอเนี่ยน้ำมันจะหมดแล้วเราต้องเสียเวลาเปลี่ยนน้ำเนี่ย เฮ้ยทำไมวันนี้มันไม่ค่อยเป็นใจเลยอะ dungeon อะ โอ้โหแล้วโดนทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ตีโอเคเลย โอเคเลยแบบนี้มาโอเคเลย โอ้โห ดูดิลูกน้องมันก็เยอะเกินจริงๆมันต้องมาอยู่ข้างบนนะแต่ว่าวันนี้มันลูกน้องมันเยอะมากเลยว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยบอสใหญ่มาตรงนี้โอเค เรามาอยู่คู่กับระฆังทองเนี่ยใช่ระฆังทองปะ โอเคโอเคโอเค โอเคเลย ปลามาก็ติดตรงนั้นแหละ ปลามาก็ติดตรงนั้นแหละ นี่ โอเคมันมาไม่ได้ทุกคนมันมาไม่ได้ โอเคครับท่านผู้ชมผมก็ขอเล่าอย่างอื่นหน่อยนะคืออย่างแรกเลยนะครับก็คือว่า ไอตัววันไอคลิปตัวนี้นะครับผมจะลงประมาณเช้าๆนะเนื่องจากว่าผมลงตอนประมาณ ตั้งเวลาลงตอนตี 4ไว้อะไรเงี้ย คือ มันก็ลงไปเร็วมันก็เท่านั้นนะเพราะว่าทุกท่านผู้ชมก็ยังแบบยังไม่ตื่นอะบางคนยังไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็รอดูพร้อมกันเลยดีกว่านะผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวค่อยโพสประมาณ ใกล้ๆเที่ยงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็ค่อยโพสดีกว่านะครับเพราะว่าคลิปมันก็แบบว่าทุกคนจะได้แบบว่าตื่นมาแล้วทุกคนก็กินข้าวอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแปรงฟันทุกอย่างนะครับก็จะได้มาดูคลิปของผมเลยนะคลิปลง dungeon นะครับทุกคนก็จะได้มีเวลาลง dungeon นะครับ ก็เลยแบบว่ากะว่าจะเอาลงประมาณเที่ยงๆแหละครับใกล้ๆเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลูกน้องมันเยอะจริงๆเลยวันนี้เราไม่สามารถยืนแท่นนั้นได้เลยว่ะหรือว่ามันรู้แล้วว่าเรายืนตรงนี้ได้แล้วมันใหญ่ปะบอสใหญ่มาตรงนี้เดี๋ยวผมพาวิ่งอ้อมแล้วผมจะวิ่งนี่โอ้โหตัวเล็กก็เยอะ เยอะมากๆเลยอะตัวเล็กโอ้โห4ตัว โอเคเราก็จะเดินอ้าวบอสไปไหนแล้ววะบอสใหญ่ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย บอสใหญ่หาย <laughs> บอสใหญ่หายไปไหน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่โอเคเหลือเหลือ 12,000แล้วมั้งเมื่อกี้เห็นแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรปลาอะไรเฮ้ยแย่แล้วโดนแน่ๆโดนตีแน่ๆเอ้ย เฮ้ยยิงโดนนะแต่ไม่ขึ้นแต่ว่าไม่ขึ้นเลือดให้อยู่เลือดเหลือเท่าไหร่ โอเคโอเคโอ้โหเหลือเยอะอยู่นะเนี่ย เหลือเยอะเลยอ่ะโอเคครับผมท่านผู้ชมงั้นผมขออนุญาตกอคลิปเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นการไม่เสียเวลานั่นเองนะครับเพราะว่า คือมันไอ้บอสตัวนี้เราก็ผ่านกันมาเยอะแล้วใช่ไหมอ่ะ โอเคก็ขออนุญาตกอคลิปเลยแล้วกันนะครับผมโอเคครับไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เคลียร์จบไปที่เรียบร้อยนะครับแต่ อะไรรู้ไหมผมลืมกด Weekly Dungeon อีกแล้วท่านผู้ชม <laughs> โอเคทุกคนอย่าลืมกดนะอันนี้ผมลืมนะครับโอ้โหไม่น่าเลยพลาดเลยผมไปลืมกด Weekly Dungeon อ้าวแล้วหัวเขาไปไหนเนี่ย อ้าว อ๋ออยู่นี่โอ้โหดูหน้าเขาสิ ว่าไงเจ้าลิงยักษ์ โอเค บ๊ายบายนะทุกคนโอเคครับผมถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ในการลงดันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ YSNDP นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย